และวันเสาร์นี้ค่ะคุณผู้ฟังแชทชาร์ตโชว์ของเรานะก็ได้ต้อนรับหนุ่มน้อยเสียงดีหน้าตาดีดีด้วยนะคะที่ 90 ลูกทุ่งรักไทยฮิตทั่วไทยดังไกลทั่วโลกค่ะแล้วก็จะได้พูดคุยกับเขานะคะน้องลีโออาทิตย์จากยุ้งข้าวเรคคอร์ดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะทักทายแฟนๆได้เลยค่ะลีโอ
สวัสดีครับผมน้องลีโอยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ
ค่ะ นี่เสียงนุ่มละมุนหูมากๆเลยทีเดียวเหมือนกับเสียงร้องเพลงเลยเนาะ
<chuckles>
<laughs> ก่อนอื่นนะคะถามความรู้สึกของลีโอก่อนนะเป็นยังไงบ้างรู้ข่าวแล้วใช่ไหมว่าเพลงมาลัยใหม่ล่าสุดของเราเข้าชาร์ต 90 ลูกทุ่งรักไทย
โอ้ยขอบคุณมากๆครับผมคือเป็นเพลงที่สองของตัวผมเองด้วยแล้วก็กระแสตอบรับคือทุกคนเนี่ยขอมาคือชื่นชอบมาต้องขอขอบคุณมากๆครับผมที่ชื่นชอบเพลงมาลัยของน้องลีโอครับ
ค่ะนะคะซึ่งเพลงแรกของเราเนี่ยที่เป็นเพลงแรกในชีวิตหลังจากที่ลงเวทีประกวดไมค์หมดหนี้ก็คือขอลาใช่ไหม
ใช่ครับใช่
นะคะขอลาเป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับ
อุ๊ยตอนแรกคิดว่าจะไม่ค่อยเท่าไรนะเพราะว่าเพลงเนี่ยเป็นเพลงขอลาเนี่ยมันเป็นเพลงแบบไม่ใช่แนวลูกทุ่งไงเพราะว่าผมมาลูกทุ่ง
ค่ะ อื
มันมาเป็นแนวป๊อปร็อกแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ้าวกระแสตอบรับก็คือโอเคเลยแล้วก็เป็นพอถามคนแบบที่ฟังหลายๆคนก็มีเสียงส่วนมากอะบอกว่าฟังแล้วติดหูนะแล้วก็ร้องตามได้ง่ายเลยใช่ก็รู้สึกดี่ใจมากครับ
ม ค่ะ อืม ใช ค่ะนะคะที่ 90 ลูกทุ่งรักไทยแฟนๆก็ยังขออยู่นะคะกับขอลา เนาะ แล้วก็เป็นมุกด้วยนะคะเวลาที่เขาจะขอลางานขอลาอะไรก็ส่งลิงก์
<chuckles>
YouTube เพลงนี้แหละไปให้หัวหน้านะคะ <laughs>
เออใช่
นะคะพอจากขอลาเป็นเพลงแรกในชีวิตนะพอลาเสร็จก็ต้องมาใช่ไหมนั่นก็คือมาลัย
ใช่มาลัย
นะคะเป็นยังไงบ้างคะที่มาที่ไปของเพลงนี้ที่เราได้ร้องเพลงนี้ยากง่ายขนาดไหนเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
คือเพลงนี้มันเป็นเพลงเก่าเล่าใหม่ต้นฉบับเดิมคือคุณพ่อชัชชัยชัชวาลครับผมแล้วความยากของเพลงนี้คือต้นฉบับเนี่ยเขาทำไว้แบบทำไว้ดีมากคือรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยแบบเก็บครบจบที่พ่อชัชชัยชัชวาลเลยแล้วเนี้ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ทีเนี้ยพอเราเอามาทำใหม่ปุ๊บเราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนให้มันเป็นตัวของตัวผมเอง
ค่ะ
เนี่ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทิ้งความเป็นต้นฉบับนะฮะคือเราอะร้องตามต้นฉบับเนี่ยแหละ แต่เราแค่มาใส่ลายเซ็นของเราเข้าไปในเพลงด้วยเพื่อให้บ่งบอกว่าเพลงเนี้ยเราเป็นคนร้องนะอะไรประมาณ
อื มนะคะแล้วมีเทคนิคยังไงในการฝึกร้องเพลงมาลัยให้ออกมาแล้วโดนใจแฟนๆขนาดเข้ามาในชาร์ต 90 ลูกทุ่งรักไทยอย่างรวดเร็วขนาดนี้คะเนี่ย
นี้ คือก็ฝึกซ้อมนะครับฝึกซ้อมเลยคือฝึกซ้อมให้รายละเอียดของเพลงเนี่ยด้วยความที่อย่างที่บอกไปคือเพลงเนี่ยรายละเอียดเยอะมากเพราะต้นฉบับทำไว้แบบครบจบเลยคือเราก็คือที่เหลือก็คือเราต้องแบบซ้อมไปเรื่อยๆเพื่อให้เราคุ้นชินกับรายละเอียดที่ต้นฉบับไปเล่นไว้อะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ
คือ
ื
เราเพื่อที่ให้ตอนอัดเนี่ยร้องออกมาได้อย่างราบรื่นที่สุดและเป็นธรรมชาติที่สุดฮะ
ม ค่ะนะคะอย่างเช่นคำไหนบ้างคะที่ร้องยากประโยคไหนของเพลงมาลัยที่ลีโอรู้สึกว่ามันยากจังเลย
โอ๊ยประโยคที่ แบบหลาย take เลยครับเพราะว่าด้วยความที่ถ้าเสียงยังไม่เต็มที่ไม่สามารถ
ค่ะ
control ได้คือแบบค่อนข้างลำบากครับก็คือแบบท่อนแรกเลยขึ้นหัวมาเลยครับแบบ
อา ค่ะ ค่ะ
เสียงน้อง อ่า จูบสาบอะไรประมาณนี้ครับมันจะแบบ
โอ้โฮ
มันจะตวัดขึ้นไปครับอะไรประมาณนี้
ค่ะ ถ้าตวัดขึ้นไม่ถึงจุดที่พี่หม่ำจ๊กมกยอมนี่คือไม่ผ่านนะคะ
ไม่ผ่านครับต้อง
อา
ไปเรื่อยๆจนกว่าจะโอเคครับ
ค่ะนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่เป็นงานหินแต่ว่าก็คือเข้าทางของลีโอ อธิปใช่ไหมคะ
เข้าทางครับผมเพราะว่ามันเป็นลูกทุ่งอยู่แล้วแล้วเรื่องรายละเอียดลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นคนที่สามารถเล่นได้อยู่แล้วครับก็เลยไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรเยอะครับแล้วก็โอเคเลยชอบครับ
อืม อานะคะพอเราปล่อยออกมารู้สึกว่าการขอที่90เนี่ยมีแฟนๆขอมาเยอะแล้วก็ในยูทูบยอดวิวนี่ก็วิ่งดีด้วยใช่ไหมคะลีโอ
ใช่ครับผม
500,000ได้แล้วนะยอดวิวเนาะ
อาใช่ครับผมถูกครับ
อ๋อนะคะน่าจะผ่านล้านไปแบบไม่ยากเลยทีเดียวนะคะกับเพลงนี้ได้ยินว่าไปถ่ายทำกันที่ต่างจังหวัดด้วยสำหรับ MV
ใช่ครับผมไปถ่ายที่ขอนแก่นเลยครับวันนี้แบบเพลงนี้แบบบินไปถ่ายที่นั่นเลยครับเพราะว่าที่ขอนแก่นเนี่ยมีบรรยากาศแล้วก็มีทิวทัศน์ที่แบบ เหมาะสำหรับถ่าย MV ค่อนข้างหลายที่และเยอะครับก็เลยไปที่นั่นครับ
ค่ะ อ๋อนะคะแต่ว่าตัวเรายังไม่ได้เล่นเป็นพระเอก MV ใช่ไหมหลายคนบอกอยากเห็นลีโอเป็นพระเอก
ใช่
MV บ้างเออ
อารอติดตามเพลงต่อๆไปครับเพราะว่าเพลงเนี้ยก็ยังเป็นการเล่าเรื่องเล่า story ให้แบบบอกว่าคู่พระนางเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ อ๋อประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นแฟนๆนะคะก็ขอฟังได้ตลอดที่90ลูกทุ่งรักไทยแล้วก็ลุ้นให้อยู่ในชาร์ตของเราไปนานๆรวมถึงในช่อง YouTube ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดก็ไปชม MV เพลงนี้ได้เลยเนาะ
ใช่ครับผมฝากด้วยนะครับ
อานะคะ ค่ะนะคะนอกจากนั้นค่ะข่าวดีสำหรับแฟนๆก็คือเดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงของลีโอไปโชว์กันบนเวทีลูกทุ่งสแควร์4กุมภาพันธ์นี้ด้วย
อาเจอกันนะครับปีหน้า
<chuckles> ปีหน้าเพราะว่าคิวงานนี่โอ้โฮลีโอนี่คิวแน่นมากนะจะว่าไปเนาะ
ครับพี่แบบมีเกือบทุกวันเลยฮะ
เออถ่ายรายการใช่ไหมคะมีรายการอะไรบ้างคะตอนนี้กับทาง Workpoint
ใช่ครับ มี My Money เสียงโชคครับผมที่ทุกคนรู้จักอยู่แหละถ้าดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสครับวันตอนนี้ 6 โมงเย็นครับผม
ค่ะ
My Money เสียงโชคนะครับฝากด้วยนะครับแล้วก็มีรายการ YouTube ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับผมชื่อรายการยุ้งข้าวฟันฟีดครับก็ฝากด้วยนะครับ
ค่ะ อื มนะคะแล้วก็เรื่องของการเรียนเป็นยังไงบ้างคะเราได้แบ่งเวลาเรียนเวลาทำงานยังไงบ้าง
คือด้วยความที่เราต้องไปเวิร์กพอยต์เนี่ยทุกวันเลย
ค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์อะไรเงี้ยเราแล้วจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะมีอัดรายการ My Money ด้วย
อืม
ใช่เราก็แบบ เราต้องยอมฮะต้องยอมลาโรงเรียนนะก็ทำจดหมายบอกคุณครูไปแล้วว่าขออนุญาตลานะครับเพราะเราจะไปอัดรายการ
ค่ะ
เวิร์กพอยต์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยฮะทีนี้เราก็เหลือแค่เราต้องกลับมาตามงานส่งครูให้ทันให้ครบแค่นั้นนะผมก็จะไม่มีปัญหาอะไรแล้ว
อ้อๆ ค่ะ อ๋อนะคะก็ต้องมีวินัยนะคะแล้วก็ต้องขยันเป็นพิเศษเลยนะคะลีโอในช่วงนี้เนาะ
ครับพี่
โอเคนะคะแล้วก็เดี๋ยวตามลุ้นกันกับเพลงมาลัยนะขอให้ยอดวิวนี้พุ่งแบบว่าสมใจปรารถนากันเลยทีเดียวนะคะ
ขอบคุณคร
ค่ะแล้วเดี๋ยวัเราจะไปตอกย้ำความสำเร็จของเพลงนี้นะคะความสำเร็จของลีโอ
บ
อธิปบนเวทีลูกทุ่งสแควร์อีกครั้งหนึ่งคือวันอาทิตย์ที่4กุมภาพันธ์2567นะคะเจอกัน
เจอกันครับสวัสดีครับ
เอ อนะคะอ่ะก่อนจะสวัสดีเดี๋ยวฝากผลงานแล้วก็ร้องสดๆให้ฟังกันอีกสักนิดหนึ่งค่ะน้องลีโอ
ได้เลยครับได้เลยก็ฝาก
ค่ะ
ด้วยนะครับผมเพลงขอลาของน้องลีโอนะครับซิงเกิลแรกแล้วก็เพลงมาลัยนะครับซิงเกิลที่2ของน้องลีโอนะครับผมฝากด้วยนะครับเข้าไปฟังกันเยอะๆนะครับที่ YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับ
ค่ะนะคะสดๆสักท่อนหนึ่งขอท่อนที่ยากที่สุดเลยค่ะกับมาลัยค่ะ
โอ้ยก็ต้องท่อนคือย่างแต่ท่อนแรกเลยฮะเพลงนี้
<chuckles> <chuckles> ค่ะ
อ่ะ มีเงินจะกลับมารัก จูบสาบรับขวัญ มาลัย ส่วนตัวพี่จงเชื่อใจ รักเดียวยิ่งใหญ่ มาลัยแฟน
โอ้โฮเพราะมากเลยนะคะเดี๋ยวรอไปฟังสดๆที่ลูกทุ่งสัแควร์นะคะน้องลีโอ
คร บ ครับผม
โอเค เจอกันค่ะนะคะสวัสดีค่ะ
เจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายนะคะ